ทีจะเอาเงินช่วยให้แม่
เหรอ
เตรียมเอกสารไวๆ
โอ้
ทันทีที่มาเหยียบโคกหนองนานะอุ้ยขนลุกยิงลุก
สาธุสาธุ
ปาฏิหาริย์มีจริงนะนี่ ถ้าทันทีที่คิดถึงแล้วออกมาแต่ก่อนไม่เห็นโทรมาเนาะเห็นบอกแม่คำใสเปิดประตูห้องเพื่อม
เออ เออเรียกว่าป้าคำสายคิดถึงมีของมาฝากเอ้ย
ก็โทรศัพท์เข้าทันทีเลยลุงจิม
โทรศัพท์เข้ามาเลย
มันเป็นอะไรที่มันประหลาดมาก
โอ้
ตอนเราอยู่บ้านไม่เห็นโทรมา
สองพี่น้องเรามันเห็นกันในมีโชคโลด
คืออะไรแม่ประกันภัยอะไรแม่
นะ อันเกี่ยวกับพรบรถยนต์อัน
หาเงิน
โอ้
ที่คันโมไซค์ของเราที่ลูกขี่ไปเสียชีวิตเราก็ทำป้องพรบใช่ไหม คู่กรณีที่มาตำเรานั่นก็มีพรบ ทีนี้มอเตอร์ไซค์เรานี่เสียให้เรา150,000แต่เขาก็จะไปไล่บี้เอากับคู่กรณีให้เราด้วยลุงจิมเราไม่ต้องไปเองนะ
หมายถึงว่า150,000เนี่ยเขาจ่ายให้เรา
150,000นี่คือมอเตอร์ไซค์จ่ายให้เราเพราะว่าเราทำพรบมอเตอร์ไซค์
เขาจ่ายให้เราแล้ว
ยังนี่แหละเขาให้เตรียมเอกสารครับ
กำลังจะไปเอา 150,000 นี่นะ
ค่ะเขาโทรบอกว่าให้เตรียมเอกสารจากโรงพัก
โอ้ครับผม
ไม่ใช่ว่าเอาไปได้เลยนะก็คือทันทีที่โรงพักสรุปสำนวนส่งอัยการ แล้วเขาก็ให้สำเนาให้เราหนึ่งอันแล้วเอาไปให้ป้องกันภัยจังหวัดนี่แหละทางพรบนี่แหละ
อืม
ไม่นาน
ไม่นานถ้าแบบนี้เนาะ
ไม่นานเคยแล้ว
แล้วเขาก็จะไปตามเอากับรถยนต์คู่กรณีอันนั้นเขาก็ทำพรบเหมือนกันไว้ อันคันนั้นน่ะ350,000คันที่มาเหยียบลูกเรานะ นั่นแหละลุง ก็จะเป็นอันบทเรียนเนาะเฮากับบ่เคย
เคยมาแล้ว
อ่ะ ลุงมากินกับป้าคำใสเด้อหมกหน่อ
โอ้โห
โอ้เอามาฝากกัน
ไม้ กับขนมชั้นนี่ขึ้น
ไ
ก็
ฮอด
ม่ได้เจอกันนานก็เอา
ขอบใจมากๆนะ
อันนี้ไม่ได้ซื้อนะแม่เพียรทำเองก็เลยคิดถึงแล้วก็
ของมาฝาก เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปเอามาจากสวนที่น้องอุ้มปลูก
เดี๋ยวเอาโต๊ะมากินตรงนี้เลยเนาะ
กินเลยค่อยกินเราได้ค่อยกินเราได้
เดี๋ยว น่าเชิญนั่งค่ะ
คือทำเป็น
เชิญนั่ง
นั่งแป๊บเดียว
แม่
เอาขั้นถ้าอยากทำอะไรนี่จะแซ่บเลย
เคยปุ๊บ
ไหนแม่ดูดิ
เออ
จะแซ่บ
คุณคือทำเป็นน่ะ
เมื่อกี้นี่ก็เอาไปให้ทัพภูห่อหนึ่งกับข้าวเหนียวปั้นหนึ่งเพราะว่าย่านเพื่อนบนหนึ่งเขาบ่เป็น
อ้าว
อ๋อ
จ้ะเอา
แต่ว่าแม่คำไซเนี่ยหนึ่งเป็นแน่นอน
โอ้
กระติบใหญ่เลยค่ะ
แล้วในรถนั่นก็มีองุ่นมาฝากลุงด้วยเพราะว่าตั้งแต่ลุงไปศาลมายังไม่ฝากของที่ลุงชอบเลย
อ๋อ โอ้นี่หมก
หมกหน่อไม้แล้วก็
หมก
อันบ่เสืออย่าลบลูเด้อมีปาฏิหาริย์ว่าเหยียบพื้นดินปุ๊บ
มีอันนี้ด้วย เอ อเจ้าเรียกคอยปุ๊บเจ้าก็
โทรมา แม่คำไซ
กลับเข้าไปอีก
เสียงโทรศัพท์ดัง
<laughs> กลับเข้าไปอีก
อันน้องสาวคุณตั้งที่ทำงานอันบริษัทกลางคุ้มครองภัยโทรมาเพิ่นว่าพี่คำเพียรทำยังไงอยู่เนาะลูกเสียชีวิตนั่น อันได้อะไรหรือยังยังไงถึงไหนเพิ่นว่าก็เลยว่าร้อยเวรเขาก็เร่งให้อยู่ว่าสิ
เอาให้ลูกชายกินก่อน
ให้เราซิมดู
เอาเลยแม่เอาเลยแม่เอามาเลยแม่เอาเลย
กินซิมมึงดู
กินก่อนให้กินน่ะมี
แม่เอาเลย
อั
โชคมีลาภได้
นนี้ของตลาด
แม่เอาเลย
ฟังดูว่าเป็นชั้นๆเนาะ
เออ
แม่เอาเลยแม่
ให้เงินเป็นชั้นๆเลย
เอาแม่แม่ลูกป้อนนะแม่
นั่นนะ
อืม
<laughs> แล้วกินบ่ได้เด้ออันแล้วยันพิษเบาหวาน
ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้นี่
อืม
ผมป้อนนี่แม่เนี่ยดีแล้ว
ก็เลยว่าเห็นมกหน่อไม้แซ่บๆอัน
อ่า
เฮ้ยหมกหน่อไม้แม่
เอาไปฝากก่อนนะวะ
เปิดเปิดเปิด
หมกหน่อไม้ทั้งสองบอก
เปิดเปิด
มกหน่อไม้ทั้งสองย่านบ่อิ่ม
เอา ไป
ไม่เปิดยุ่ยน้ำลาย
เอาให้
FC
อือ
เปิดเยื่อน้ำลายเลย
มันจะเป็น
เป็นหนอนตาเต่า
อ
นี่
หนอใหม่ขาวๆหนนะเกิดใหม่ๆหนนะ
โอ้หน่อไม้ขาว
อัน
ชอบเลยแม่ขาวๆน่ะอะไรขาวๆเนี่ย
ขาวๆอะไร <laughs> แต่ไม่ใช่
เอาชิดกำลังกินข้าวอยู่บ่ชิดน่ะ
บ่
เดี๋ยวจะไปให้เพื่อนนะ
แต่ไม่ใช่รากบัวนะอันขาวๆนั่นปะติ
เออ
<laughs> รากบัวนะขาวๆ
อืมใช่
โอ
อือหือ
อันนี้หน่อตาเต่านะนี่นะ <laughs> มันจะใหญ่หน่อยเพราะมันเป็นหน่อ
คืออะไรนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
ตาเต่า
หนอตาเต่าเหรอ
หมกหมกหมก
หน่อตาเต่าหน่อขาวเนี่ยหน่อขาวหน่อนางดินหน่อ
โหนขาวนั่นแหละ อืม
นอนั่งดินมาไปส่ง
นางดิน
เอาไป
มอบ
เอาไม้นะเสียบ
มาส่งมอบให้เพื่อนเลย
ไปเอาไปเลย
แน่ คือบ่เอาแนวขัดมุกขัด
โอ้
บอไม่ต้อง
ให้เบิดแน่
ยคัดสะก่อน
คัดเปิดเลยแม่เปิดเลย
บ่มันมีแนวขัดอยู่มันสิ
เอาไปสะเอาไปให้ชิดพอดี
บ่โลลงบ่อันเนี้ย
บอโล
อย่าโลนะโลแล้วถือแซ่เด้อ
อย่าโลนะ ค่อยไม่มีให้อีกนะ <laughs> เพราะว่าค่อยก็ใส่บาตรสี่หมก
แบ่ง
นี่
ใส่บาตรพร้อมเด้คำใส่ใส่บาตรพร้อม
กิน จ้าขอให้บุญหนุนนำเด้อ
เอาแซ่บมึงดูซิมึงดูฝีมือน้องนั่น
อืม
แบบว่าอัน
เหรอ อืม
ไปซื้อหมูมันก็ไม่ได้หมูเมื่อวานมันเป็นวันพระ
อืม
ก็เลยไม่เป็นไรอันไปเห็นลักแดนอันที่ว่าแบ่งขายนะเห็นลักกันเขาฝังสนุดไว้แล้วบ่ได้มีฝังลักใส่หนนะ
อืม
แล้วไปฝังลักไม่แกหล่อนเสาเทียมเนาะบ้านเฮาพาเห็ดเนาะยันมันเฮ
อืม
ยันรถไถมาตำ
แมน
เห็นบ่โชคดีบ่ บ่ได้เหยียบหรือมาเขาโทรมาปั๊บบ่เชื่ออย่าลบหลู่ได้นี่
มาปุ๊บ อืม ถูกต้อง
คนหิ้งลุกเลยว่ามาบ่แต่เอิ้นซื้อเจ้านะ
ค่อยไปขอพรแต่เช้า
บ่ให้ซอยเหลือลูกหลานเด้อบริวารว่าติ
ขอให้ FC พอตอทุก
หลุดพ้นความทุกข์ความ
ขอให้ครอบครัวของ FC พอตอเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินไม่ให้ขัดสน
<laughs> นั่นแหละ ได้ยินเสียงผู้สาวโทรมาเลย แม่เป็นยังไงมั่งแม่เรื่องน้องอุ้มนะถึงไหนแล้วลูกชายนั่น
อืม โอ้
โอ้ยทันทีเลยจากสกลพุ่นน่ะ
อ
แซ่บือแซ่บอฝีมือน้องนั่น
ม แซ่บมากเลย
แน่อันผมซื้อก็ใส่นิดเดียวบ่ใส่หลายยันมันอันเลี่ยน แล้วอันไม่มีตอนหมูเพราะว่าไปซื้อหมูไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเนาะเป็นหมกเจ
โอ้ ย อันนี้แหละหมกเจแหละยิ่งอร่อย
ใส่น้ำปลาร้าข้นๆแล้วก็ใส่ ยานางข้าวเบื่อ
อันนี้เก็บไว้กิน
ใส่ตะไคร้แซ่บบ่ ซิมเบิ่งแซ่บ
แซ่บ หลายๆคนตอนเที่ยงจะไปกินนะกินแล้วตอนเช้า
<laughs> จำเบิ่งแล้วซิมเบิ่งแล้วว่าติ
อร่อยมากเลย
เออ
ขอบใจมากๆขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้านเด้อ
ค่ะนั่นแหละคิดฮอดคิดถึงกันมาอะไร ค่ะ บ่ได้มากก็ย้อนเตรียมเอกสารให้เขานี่แหละเรื่องที่เฮาเป็นผู้จัดการมรดกนี่แหละ
อืมอืมอืม
ก็สิไปกราบปู่ว่าเขาบอกว่าเขาจะส่งอันจากอันสัญญาเช่าซื้อรถยนต์ลูกนั่นจากสกลมาถึงนี่เขาว่าเขาจะส่งไปรษณีย์วันนี้มันจะถึงเราวันไหนทันไหม
อืม ไปรษณีย์วันนี้
มันจะถึงเรา
ถ้าไม่ถึงวันนี้ก็พรุ่งนี้แต่เช้า
ถ้าส่งวันนี้บัดนี้
อืม
ถ้าส่ง EMS นั่นบัดนี้
ดีเมโอ้ยมันก็มาวันนี้เลย
บ่
อืม
อันจากสกลมานี่
เออ
จากบริษัทอันจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาออโต้บ้านธาตุนี่นะ
จ้าจ้าถึงวันนี้ถึงวันนี้ค่ะ
ถึงมาติ นั่นแหละ อันยันมันบ่ทัน
จาก DMF ไป หนองคายก็ยังถึงวันนี้ตอนนี้
น้องสิส่งให้ทนายวันที่28ก็เลยบ่อยากขับรถไปเองมันเปลืองน้ำมันก็เลยสิถ่ายอยู่นี่ล่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
<laughs> เปลืองน้ำมันซื้อใครเลยบอกว่าติไปหาไปเสียดสื่อสัตว์เดียว
เอ้
อย่าคิดว่าตาดีเด้อว่าติ
ยนั่นแหละ ไม่กินเหรอ
เอาอยากซิมอยู่น้อยหนึ่งแบ่งให้นิดนึงแน่
กินกินกิน โอ้ยอยากให้กินก้อนหนึ่งเลยให้อิ่มเนาะ
เอามาสินะก้อนหนึ่งกับก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งแบ่งกันกิน เงินก็เป็นสั้นๆเอากินลงไปก็ให้ได้เงิน แบกเงินแสนเงินล้านอ่ะ
มาค่ะ
อร่อยมากเลยนะคะ
เจ้าที่แซ่บที่สุดในบ้านม่วงนะ
อร่อยมากเลย
ชื่อว่าคุณวาดนะเป็นคนทำคุณวาสนา
คนทำก็มีวาสนาด้วย
ชื่อวาสนาสิ ของลุงนะเอาขนมมันหัวเราะไปฝากเพื่อน
โอ้จะได้หัวเราะทั้งวันเนาะ
<laughs> ขนมหัวเราะกับอันองุ่น1 กิโล
อนาคตข้างหน้าก็จะได้หัวเราะ
แนวเราแซ่บเราต้องมากินองุ่นนะ ซื้อน้ำแม่เฒ่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่งขายอยู่ตลาดนะไปอุดหนุนนะเขาเจ้าเลยถามว่า ซื้อไปใส่ คือซื้อหลายอันแท้ถุงหนึ่งนะเอาไปฝากยายปนีแม่ปุ้ยนะที่เราบ่สำบายบ้านห้วยน้ำเที่ยง พอดีเราไปเขาโรงพยาบาลนั่นพี่น้องเราพ่วมสิไปเยี่ยมพอดีก็เลยฝากเขาเจ้าไปเอาเงินสดให้อีก100 บาท
ง่าย
แอปเปิลให้อีก5 ลูกก็50 บาทลูกละ10ฝากไปเยี่ยมหน่อยเด้อข่อยบ่ได้ไปว่าข่อยนั้นแม่หมออุ้มนั่นล่ะเป็น เคยเป็นเหตุงานกับอสมปุ้ยแต่เก่า เขาเจ้าก็หูจักได้เว้าซ้ำนี่เขาก็หูจักได้
ไปทางไหนเลย จ้า
คนเคยเห็นงานกันเนาะ เขาว่าคนน่ะนะคนที่เห็นกันกับแม่ปานีละกอดกันตลอดนะนะ
โอ้
แม่ปานีกับน้องอุ้มสิมักกอดกันเด้
เนาะ
แม่ปานีน่ะสาวสองเนาะน้องอุ้มกับหนุ่มหล่อ <laughs> ลูกชายเด้ลูกชาย
แม่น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  เพิ่นกอดกันดีแท้ดอก
ผู้หนึ่งก็มักกอดเด้ลูกเฮาก็มักกอดได้มักกอดผู้เฒ่า <laughs>
แม่นแม่นแม่น อุ้มมันนิสัยดีเด้อ
นั่นแหละ และเทวดาจังเอาไปหลับไส้ไว้หั่น
คันคนเป็นแต่สร้างน่ะมันนานไป
มันนานไปเด้อติ ให้มัน
เขาก็สร้างคือกัน
เพื่อนก็บ่อยากเอาไปเว้ายากบ่
มันบ่ได้มีเวียกมีงานเขาก็เลยบ่อยากได้ คนดีนี่เขาก็อยากได้มันได้ใส่
เอาว่าสิอุดหนุนอยู่ได้โตหนึ่งแนมมาเห็นอยู่ไหมมึงเด้อ ให้โชคให้มานดู
ขอบใจมากเลย
น้องแนมมาเห็นอยู่โตหนึ่งเห็นเพิ่นพังภายพังไป้
โอ ย
เพิ่นเห็ดกับทัพพูมือนั้น
ก็นี่ละอุดหนุนแน่สักโต
ใส่เสื้อเอาเสื้อ
เสื้อเหรอ
มือนั้นโตบ่ยาวปานใดดอก
นี่ละนี่เจ้านะรุ่นนี่ละนี่
น่าสิอยู่ทางนี้บ่ หรือทางใด
ก็มีเขาทางนั่นล่ะพึ่งบาบพึ่งบาบอยู่
แต่เก้าตัวใดอยู่ทางหน้ามันสิงามเลยเนาะ
แม่น
<laughs>
เจ้าน่ะเจ้าชอบสีหยังข่อยเลยว่าเจ้าสีนี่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 
สีน้ำตาล
สีอันนี้น่ะบ่งามบ่เจ้าเหรอ
ใส่สีส้มๆเหลืองๆทองๆนี่บ่
สีส้ม
งามอยู่เอาลงมาดู
สีอุดมสมบูรณ์นี่
อย่าเอาสีมืดหลายมันทางสีมืดสีครึ้มบ่
เอ้ยนี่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 เจ้านะ
เอา ยูทูบเบอร์ออกได้ 3,600 เทื่อแรกในชีวิต เลยมาแหกมัน
เฮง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 
ออกวันที่ 22 เมื่อกี้นี้เบิ่งเด้อว่าสิไปอุดหนุนเอื้อยกูว่ากูได้
โอ
6 เดือนจึงได้มาเด้อคนเอ้ย มาผูกเอาแขน
โอ้
จักบาทนี่ จักบาทนี่ อุดหนุน
250 โอ้ย
ไอ้ว่า
ใจสั่นเลย
อุดหนุนอุดหนุนได้ยินแล้วว่าติ เออ เอาจังใดก็ถือว่าอันเทวดาให้เนาะ ก็ดีว่าดีแล้ว อันนี้มาแต่ไสสนะ
อันนี้นะเพิ่นว่าคันผู้ใดอยากได้ร้านเพิ่นน่ะให้ไปซื้อนี่
เป็นหยัง เอาน้องคือว่าตัวนั้นคืองามแท้
นั่นตัวนี้ก็เอาตัวนี้แล้วเขาเอาส่งมาให้
เอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้แหละ เดี๋ยวเบอร์ M พอดี
เออ
นี่พอดี เอาใส่ถุง ใส่ถุง นี่เนี่ย มาเดี๋ยวไปเอาเงินมาให้ก่อนเอง ปังปัง
โอ้ย แหกมาแหกมา โอ้ย คนให้เงียบ
เออ นี่ เอา ปิดคลิปให้หน่อย